ถ้าสำหรับน้องผู้หญิงเดี๋ยวพี่จะแนะนำเป็นชุดไดมอนด์นะคะ ก็จะช่วยให้หน้าใสไร้สิวนะคะ เดี๋ยวเชิญชมสินค้าได้นะคะค่ะสำหรับคุณพี่ผู้ชายนะคะ จะเป็นเซ็ตผม
ได้เวลาคลายร้อน กับสิทธิ์แลกซื้อสุดคุ้ม เย็นเย็นๆสองขวด ยี่สิบ บาท ที่เซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบห้า เมษายนนี้